สวัสดีครับ ฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแคนะครับ วันนี้เราอยู่กันในสวนนะครับตีว่าง หลังผึ้งโพรงแล้วก็ชันโรงนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ ดูรังผึ้งโพรงนะครับที่เราดูแลอยู่รังหนึ่งนะครับนี่ดูรังนี้ก่อนนะครับ คึกคักมากนะครับผึ้งโพรงป่า นี่นะครับผึ้งโพรงกำลังบินเข้าออกบินหาอาหารนะครับ บินไปเก็บอาหารแล้วก็นำมาวางในร่วงนะครับ เพื่อเลี้ยงตัวอ่อนนางพญาแล้วก็ ผึ้งงานนะครับนี่เก็บไปเป็นอาหารของเขา แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูแหล่งอาหารอีก แหล่งหนึ่งนะครับสำหรับ ผึ้งโพรงป่าแล้วก็ชันโรงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่เป็นชันโรงนะครับ นี่นะครับแหล่งอาหารอีกทีนึงของ ผึ้งโพรงแล้วก็ชันโรงนะครับ นี่นะครับดอก ลำไยนะครับตอนนี้ก็ ดอกลำไยกำลังออกนะครับนี่ เป็นแหล่งอาหารอย่างดีของผึ้งโพรงแล้วก็ชันโรงเลยนะครับ นี่นะครับกำลังออกดอกลำไยนะครับเป็นแหล่งอาหารของผึ้งโพรงแล้วก็ ชันโรงอย่างดีเลยนะครับ อีกไม่นานก็จะมี น้ำผึ้ง ที่มาจากดอกลำไยนะครับของฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแคนะครับ ครับผมขอบคุณครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ